สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อตะกี้องุ่นไลฟ์สดไปแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีมีลูกค้ามาหน้าร้านนะคะ ก็เลยได้ปิดไลฟ์ไปเนาะ ก็วันนี้ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ลูกค้าแฟนเพจทุกคนเลยเนาะ ก็วันนี้วันโกนนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มาทำการไหว้กลางบ้าน ใช้อะไรบ้างนะคะ เราก็จะใช้ธูปเนาะ ธูป 9 ดอกนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีกับข้าว 1 อย่างเนาะ ข้าวสวย 1 ถ้วย แล้วก็มีน้ำเปล่า ธูปเราใช้ 9 ดอก เพราะว่าเราไหว้ทุกชนชั้นนะคะ อันนี้ก็มาจากเพจแม่ผึ้งนะคะ 888 8 4 ตัวเนาะ 88 ช็อปนั่นเองนะคะ หลายคนอาจจะติดตามอยู่นะคะ อาจจะเห็นอยู่นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ นะคะ ทำเป็นประจำนะคะ ทุกคน ทำเป็นประจำดีนักแลเลย แล้วก็ทำแล้วก็ลองสังเกตชีวิตตัวเองนะคะ ว่าเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง แนะนำอีกข้อหนึ่งก็คือ ให้ไหว้กลางบ้านนะคะ ย้ำว่าตรงกลางเลย ห้ามตรงขื่อ เสียงรถ <laughs> ห้ามตรงขื่อนะคะ ให้วางกลางบ้าน กลางบ้านเลยเด้อ กลางบ้านแบบนี้นะคะ ห้ามตรงเสา ห้ามตรงขื่อนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ หากท่านใดชื่นชอบถูกใจเห็นว่ามีประโยชน์มีสาระ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันเพื่อนๆ เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆ ด้วยนะคะ วันนี้องุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ